เอาละครับเรากลับมา กับ Split Fiction part สองนี่เป็นไงดูทางขวา นี่ยืนสบายอยู่คนเดียวเลยเห็นไหมดูท่า แล้วเราคือ นั่งแบบว่า เป็นนินจาเลย เกมบอกกดซ้ายโจมตีเมื่อกี้คราวที่แล้วเราเห็นเฮ้ยนี่ไงมาแล้วแซ่ดูดูดูเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าตีมันโดนเพื่อนมันโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนเออกูเจ็บ เออ
แต่เราไม่มีเลือดนี่
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้มันขึ้นไอ้นี่เลยอ่ะเฮ้ยดาบ
ลองลองตีลองตีเขา
ดาบเขามันเป็นไอ้นี่นะเว้ยกราวิตี้แบบว่าเฮ้ยแล้วท่าตีมันยกขาตีได้ดูดิ
เย้
เฮ้ย เฮ้ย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  นี่เชื่อยัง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 เออ
<laughs> เฮ้ยมันแดงแดง
เจ็บเนี่ยโอเค
มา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  มากดค้าง
เฮ้ยมันมีสีประจำอยู่ป่ะเฮ้ยใจเย็นเธอนี่นี่นี่สีของสีของข้าพเจ้าข้าข้าพเจ้าจัดการแล้วเธอของเธออันนี้เอ๋หน้าสีมันมีต้องลากด้วยมาแล้ว
เอ้า เอ้ย แย่
เออใจเย็น รอผมด้วย Gravity Shift นี่เขาต้องปามีดอ่าเฮ้ยโอ้โคตรเท่โคตรเท่
ตายแล้วเขา
คือมันเป็นเอาเจอใจเย็นดิอันนั้นของเขานี่นี่ของเธอต้องเธอต้องเธอต้องโยงกับไอ้นี่ไอ้ที่มันห้อยๆอยู่เนี่ยตรงเตงเนี่ยไอ้ตรง
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นอะไรไอ้ตรงเตงอ่ะ
อ๋อ
ไปไงต่อ
นี่อย่างนี้นี่เอง
ไอ้ต้องไปฝั่งนู้นไปไงวะเนี่ยอ๋อนี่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 ได้ปะ เออไม่ถึง
แต่เขากำลังดันอยู่เขากำลังดันอยู่เย
อ่ะแล้วไง้ต่อ ดันมาดันมา ดันมา
ดันมาแล้ว ดันไปไหนอ่ะ
ไหนวะ ไอ้ที่มาไม่เห็นมาเลย
<laughs> ต้องไปรับเหรอ
ใช่สิไปเองบ่ได้เด้อ
โอเคมาเลยพวก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่จัดเฮ้ยจุ๊บโอ้เดี๋ยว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 ้
เย้ เย้ดาเย
เฮ้ยเอาว่ะโอเคตรงนี้ก็ต้องเขาตัดเองแล้วเธอ
เอ้าแล้วมันมาทางเดียวกันมันอ๋อไม่ได้
มาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่นี่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เธอต้องตีป่ะอันนี้ต้องลากป่ะ เฮ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงไอ้ที่โดนไม่ใช่แค่เกาะเออครูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
แรงมาหน่อยแรงมาหน่อยแรงมาหน่อย
เดี๋ยว อะไรของเขาวะ
แรงมาหน่อยแรงมาหน่อย
อยู่ๆเขาก็ตีจนแบบว่า เออแล้วอะไรเนี่ยน้ำเนอะอะไรเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวนะมันมีบอสตอนที่เมอร์บอกว่าจัดการมันซะคือแนะนำยังไงเนี่ย ก็ นักฆ่าบะนักฆ่าเลือดเย็นอะนะเออโอเคอันนี้เราไปได้ครับ เราต้องใช้เชื่อมต่อไป เออนี่แหละต้องโยงต้องโยงนี่อะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรเฮ้ยอีนี่สรุปเรามีดาบกับอาวุธมาเพื่อปีนเฉยๆไม่ได้เอาไปสู้กับใครเลย
กดอะไรเนี่ย
ดึงสิดึงสิดึงนี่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 เห็นไหม นี่อันนี้อันนี้ เออ อืม
ว้าว
เฮ้ยข้าพเจ้าเองนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าวว้าวอ้าว
เออ แล้วไงต่อปุ๊บ อย่างนี้เนี่ยเขาจัดการเองเขาจัดการเอง
อ๋อเขาเขาต้องรอเขียวเขียว
นี่ไงเธอมันมีสีเธออุ้ยเอา
โอเคตายแป๊บ
<laughs> เธอ โดดมาเร็วหนึ่งสองเฮ้ยจุ๊บ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะเธอรอเนี่ยโจมตีได้ไหมตีได้ไหมเนี่ยคนเนี้ยตีได้ไหมเนี่ย อีเออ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 
หมดแล้ววะ
ทำไงดีวะเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
จะมาถึงไหมเนี่ย กดคลิก
นึกอยู่นึกอยู่มันทำไงวะ
คลิกซ้าย คลิกซ้ายคลิกซ้ายหลายอันปะ กระโดดด้วยกระโดดกระโดดสองที เอาละโอเค ดูแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงเลย ใจเย็นเธอกดคลิกซ้ายเฉยๆก่อนดิคลิกซ้ายเฉยๆก่อนต้องขว้างอ๋อเดี๋ยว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 เธอต้องเธอต้องขว้างอันนั้นมาให้โดนดูดิเขาจะเปิดเขาจะเปิดแหล่งพลังงานให้เห็นป่ะ ต้องปามาให้โดนด้วย เออ
อ๋อ
ปามา เอารออะไรล่ะ <laughs> โอเค
โอเค
เสียไปหลายชีวิตเลยนะเมื่อกี้ กว่าจะมาได้ มาเปิดเปิดเปิด
เออ นี่คุณเป็นซูเปอร์แมนเหรอเฮ้ยคุณเป็นซูเปอร์แมนเหรอ
เฮ้ย เธอโคตรเท่อะเราอยู่คนละฝั่ง ใช่ผม ต้าน ต้านแรงโน้มถ่วงของโลกใบนี้ได้
เย้โคตรเท่อะ
นี่นะเนี่ยเขาต้องตัดให้เธอเว้ย ตัดทีละอันเห็นปะ มันก็จะมา
โอเคแป๊บนึงโดนโดนทับ
เอ้า โทษโทษโทษอ๋อเดี๋ยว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 เธอต้องบอกเขาเธอต้องบอกเขาว่าไหนเธอต้องบอกเขา เดี๋ยวนะโอ้โห
ไม่เธออยู่อันไหนเขาจะไปอยู่อันนั้นเว้ย
อ่าใช่อันนี้อันนี้อันนี้มานี่มานี่มานี่
อ่าโอเค
แล้วโดดมานี้ต่อ จากนั้นอันนี้
เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหไปไม่รอดอีกแล้ว
อ่ะ
อันนี้อันนี้ฝั่งนี้อันนี้เธอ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 ฝั่งนี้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 ยาวๆเลยนะฝั่งนี้ยาวๆเลยยาวๆเลย
อ่าอ่า
ยาวๆเลย ยาวๆเลย เออฝั่งเดียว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  มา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  ข้ามไม่ได้เอ
เออดันเออ
อ
แม่งเอ้ย
โอเค เอาเมื่อกี้มันบอกว่าอะไรนะ คือฉันรู้สึกว่าฉันปวดหัวกับอะไรที่มันแบบว่า
เอ้ย
motion sickness ง่ายมากอ๋อ แล้วมันบ่นน่าจะบ่นเพราะว่าแบบตอนนี้มันภาพมันกลับหัวกลับหางใช่ไหม วนไปวนมาโอเคเธอต้อง
โอเค
ไขอันนี้ อุ้ย
ต้องต้องหมุนไปทางไหนเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเอ้ยนี่นี่เขาจะเขาเขาต้องตัดทีละอันนี่นี่นี่โอเคเธอหมุนอีกข้างนึงหมุนอีกฝั่งนึงหมุนอีกฝั่งนึง ให้เขาตัดสวย เอาละจู้
ว้า ว
โอเคโอ้โห
โอ้ท้องฟ้าโอ้ โคตรสวยว้าว
โว้
Get a little trickier than
โอเคอันนี้มันเริ่มชักจะเท่นิดนึงแล้วล่ะ
โคตรเจ๋ง
and straightforward.
แต่ว่านี่มันมากกว่าที่บอกว่าง่ายๆเดินไปลุยง่ายๆนี่นะ เฮ้ยเอ้ยนี่มันวิวอะไรวะเนี่ย มันฉากอะไรกัน บอกว่าไหนบอกง่ายไงแต่ไม่ได้ง่ายแล้วเนี่ยอันเนี้ย ใช่จริงด้วยฮะ โอเคเข้ามาทีละจุด ตรงนี้ปุ๊บ โอเคหลังจากนั้น เอา
เอาเลยเลยเลย
<laughs> มีคนกระโดดเลยไปเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นคนกระโดดเลย
เออ
โอเคขึ้นตรงนี้ เหยียบเหยียบเหยียบบนเหยียบบนรถเธอเหยียบบนรถ
โอเคแป๊บนึง
ปุ๊บโอเคขึ้นทีละคันขึ้นทีละคัน โอ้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 เกือบเหมือนกัน มายังมายัง
มาละมาละมาละ
มามาตามมาตามมารอก่อนรอก่อนรอก่อนอันนี้อันนี้
โอเค
เขาไปก่อน แล้วเธอตามมา
Sure.
ดูการเคลื่อนไหวข้าพเจ้าแล้วเจ้าจงตามมา เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
For whatever.
ผ่านได้ไหม เออเหมือนมันจะเปิดมันจะเปิดอะไรบางอย่าง อันนี้เขาเปิดอะไรวะ
เปิดแล้ววะ
อ๋อเธอต้องไปยืนเธอต้องไปยืนเดี๋ยวเขาตีให้มันกระโดดน่าจะน่าจะแบบเด้งไปอ่ะไปยืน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 
อ่ะฮะ
<laughs> กระเด็
อู้ไอ
นถูกต้องถูกต้อง
เขาเขาต้องโยนอะไรใส่อะ
เออไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวเขาลองหาทาง ลองไปลองไปก่อนอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะอ๋อนั่นไง
Hey, don't leave me behind!
เอ้ยอย่าทิ้งข้าไว้สิ
อ๋อนั่นไง เออเห็นไหมเขาต้องโยนช่วยเธอ เขาต้องโยน
ไม่เห็นช่วยเลยเหมือนโยนมาใส่เขาแหละ
แน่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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก็ได้มันต้องโยนใส่ป่ะ
อ่าโยนโยน ลองดิลองดิอ่ะลอง ว้าไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้ ข้าไม่คิดว่าเป็นแบบนั้นแน่นอน ลองนี้ดิ อ้าแป๊บนึง
ช่วยยังไงวะ
เราต้องมีมัน
ต้องต้องเดี๋ยวเอ้ยลองไปยืนข้างล่างนี้อย่ายืนข้างบนอ่ะ
ข้างล่างอ่ะข้างล่างมีอะไรให้ยืน อะไรวะเธอค่อยๆได้ปะค่อยๆไหลมาได้ปะมันไม่ต้องโยนได้ปะ
มันมันไหลไม่ได้มันได้แค่โยนไง
อุ้ยโหผ่านหัวกูไปเลยเว้ย
เอ
เออ๋เฮ้ยเฮ้ยเธอเธอเธอเห็นทางซ้ายปะโยนให้มันแตกโยนให้มันแตกโยนใส่ให้มันแตกโยนใส่ให้มันแตกใส่กระจกใส่กระจกไม่ใช่ ที่มีสีชมพูสิ นั่นแหละเออ เอาละ
โคตรเฟี้ยว
อ่ะแล้วกูจะไปไงต่อทีเนี้ย ยังไงวะเนี่ย
กระโดดไม่ถึงเหรอ
อืมแถวนั้นมีอะไรที่มันทำลายได้ไหม มันมันแบบว่า มันเป็นกลายเป็น
แป๊บหนึ่งอ๋อแป๊บหนึ่งนะอ๋อนี่แน่แป๊บหนึ่งนะ
ได้ไหมได้เหรออู้แจ๋ว
อ๋อนี่ไง ไม่รู้ว่าอ๋อโอ้ตายเป็น <chuckles>
เอาเอาอะไรของเขาน่ะ อยู่เฉยๆก็จากไปซะงั้นเธอต้องดึงมาทางนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไล่มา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  พอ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 เฮ้ยประมาณนั้น ปึ๊บอย่า เฮ้ยพาไปพาไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปอีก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 ไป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 
Still swinging here, Zoe.
ไปไปไป ไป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  ไปอีกไปอีกสุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้วสุดแล้ว
โอเคถ้าสุดแล้วก็ได้อยู่
เออ
โอเค นี่ทำอะไรวะ เฮ้ย
เฮ้ย
Let me just
ยืมหน่อย เออยืมหน่อยนิดนึง
โอเคตายแล้วแป๊บนึง
เอาเฮ้ยอะไรวะน่ะข้างหลัง
<chuckles> อ๋อต้องรอเธอ <chuckles>
นี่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 เธอต้องใจเย็นใจเย็นเกาะเกาะบันไดมาเกาะบันไดมาเออ
มาละฮะ แย
เชด่
อุ้ยล่วงล่วง <chuckles> ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเดินเขาเดินล่วงเขาเดินล่วง <laughs>
เอา ขอโทษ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  มามาขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
โอเคมาแล้ว
เออไปข้างหน้า let's go เฮ้ยข้างหน้ามีสีของเขาอยู่เห็นปะ
ใช่
เออแล้วกูยังไงวะเนี่ยกูต้อง cancel อ๋อนี่ไง cancel เพื่อตัวเองไป กลับมารูปเดิมโอเคสวย เฮ้ยเอาว่ะ โยนโยนไปเลยเถอะ ไปลุย โอ้อันนี้มันอะไรวะเนี่ย
อู้ น่าจะอันตราย
โอ้โห กินอย่างกับกระเป๋าในยิมฉันเลย เดี๋ยวนะไปออกกำลังกายที่ไหนเนี่ยปกติก็ว่ายน้ำนะ มันดีสำหรับข้อต่อนะ <laughs> ดีสำหรับข้อต่อแต่ไม่ดีสำหรับอันนี้แหละ เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ว้าว
ว้าวว้าว
จัดการ
ไปไม่ต้องไม่ต้องไม่น่าต้องจัดการนะ นี่ต้องจัดการต่อ
ล่วงแป๊บนึง
อ้าวใจเย็นดิ โอเค เธอเธอเธอต้องดึงอ่าดึงอีก อ่า ยอดนะฮะ เฮ้ย
ไปไงวะเนี่ย
ปลดปลดล็อกให้อยู่ปลดล็อกให้อยู่เอาเลย เอา <laughs> เอา
<laughs>
เอา ไม่น่าใช่แบบนั้นนะเอา
อ๋อ ไม่ใช่
ใจเย็นนะ
ได้ได้ได้
เออโอเค ปีนขึ้นไปได้แล้วตรงนี้โอเค ชุบ ตึ้มอ่า ไปต่อไปต่อ
อ่า
แตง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 นี่มันเหมือนตีลังกาอยู่
You're from the city.
ขอเดานะ อ่าเธอน่าจะมาจากเมืองใช่ไหม
Born and raised.
ได้เกิดแล้วโตที่นั่นเลยละ โอ้ เออหัวหัว
แกเออ <laughs>
กูก็อยู่ของกูดีๆ
Anyone want to live in the city?
<laughs>
ทำไมทุกคนอยากอยู่บนเมืองนะอยากอยู่ในเมือง
The countryside
เสียงดัง แถมสกปรก
bore me to death.
เออ
And the light
ชนบทก็ทำให้ฉันเบื่อจนตายเหมือนกัน
all the stars
ไม่มีแต่
stars are overrated.
ดวงดาวสวยงามนะเออแป๊บนึงขอบคุณครับ โอเค
โอเค
ชุบ
โอเค
ทำไมมันอย่างนั้นวะแป๊บนึงเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวต้องรอหรอมั้งรอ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  ใช่ไหม
กะจังหวะไปตรงบันไดกะจังหวะไปตรงบันไดเลย
ดูไปไม่น่า
เดี๋ยวมันจะปีนขึ้นบันได
ไปไม่น่าถึงนี่ไม่ต้องขึ้นระดับผม
ไหวขึ้นบันได เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้โล่ไปแล้วนะระดับผม
ตลกอ่ะ Come on
<coughs> ไม่ได้เปิดเลย หยุด
โอ้เสียงอะไรอ่ะ
ถอยไปเฮ้ยเอาวะ ไอ้นี่ไงตำรวจไงตำรวจป้องกันการก่ออาชญากรรม
ว้าว
หยุด แล้วยกมือขึ้นเหนือหัว
What now?
เอาไงต่อ
Just follow my lead.
ทำตามฉันนะ นี่
We're gonna fight our way through this.
เราจะสู้เราก็ผ่านไปให้ได้
Never been in a fight before.
ไม่เคยสู้มาก่อนเลย
What were you expecting? We're cyber ninjas.
แล้วคาดหวังอะไรวะเราเป็น Cyber Ninja นะเว้ย
Lethal force is authorized.
โอเค
Lethal force?
ดูเหมือนว่าหน่วยกองกำลังกำลังจะมา เหรอไม่ใช่ ใช่ละกูว่า
ว้าว
มาทั้งแก๊งเลย โอเคครับเราต้องสู้
เราสู้ได้
สู้ไงจัดการมาเลยยังไงนะ
อาวุธเราไง
ไปเลยเอ้ยต้องใช้คลิกขวาโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาแบบโคตรเท่ เอ้ย เฮ้ย ผมไม่ต้องก่อศัตรูเอ้ยไม่ต้องก่อคนอื่นก่อศัตรูเอามีมี ไม่ถึงว่ะ จู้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 ใช่ เฮ้ยปึ๊บสวัสดีครับผมมาแล้วนี่นี่ไงโอ้โหโคตรเท่เราแม่งนินจาของจริงเอ้ากลับกลับไปหาที่เดิมมีตัวใหม่มา มาเหรอเมื่อกี้โดนนิดนึงอ้าวเฮ้ย พี่แกหนีเฉย เฮ้ยไปไหนแล้วโอ้โหมาเจอกันตรงกลางปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บจุ๊บมานี่ โอ้โห Cyber Ninja ของจริง เท่จัดข้างหน้ามีสามตัวเธอ เฮ้ยกูเกือบตกโอ้โหอะไรวะเนี่ย จ่าชูฮูเฮ้ยใจเย็นมันตีกันเองได้ เฮ้ยแจ๋วว่ะ ฟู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  ไม่เท่าไหร่มันยังพอไหว นี่วิชาดาบนี่โซโล เฮ้ยโอ้โหนั้นเอาจะตีไงวะเฮ้ยเธอเราเขาตีเปิดนี้ได้ให้เธอให้เธอเอาไประเบิดใส่มัน
Brutality.
เอาไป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  เออเอาไปเอาไป เอาไป เอาไปเธอเอาไปเอาไปลุยมันเออเอาไปอีก เอาไปอีก เฮ้ยเอ้ยที่เตที่ตีนั่นกูโอ้โอ้ เอาไปเอาไปไม่โดนเลยเหรอเออ
อุ้ย
เอาเมื่อกี้แตกเป็นฝุ่นเลยตะกี้นี้
Brace yourself, Zoe!
ระวังโซอี้เอากูโอ้
เอือ
โดด นี่ไงโดดเออ เมื่อกี้นี้เขาเป็นฝุ่นไปละ ไม่รู้เป็นไปได้ยังไงแต่เป็นคือ ตายดีกว่ากูลงสูงขนาดนี้
Was that really necessary?
นั่นมันจำเป็นใช่ไหมเนี่ย
<sighs> Oh, stop complaining.
เลิกบ่นเถอะนะ
Come on, let's progress the story.
ไปเถอะ ต่อเรื่องราวให้จบ
Uh, Mio?
อ่าเมียว
What is that?
มันอะไรเนี่ย
อาริกาโต
It's not a part of my story, that's for sure.
มันไม่ใช่เรื่องของฉันนี่ ไม่ใช่เรื่องของฉันหมายถึง ไม่ใช่เรื่องราวนะ
Doesn't look like a glitch.
มันดูไม่ใช่กริชเลย
No. More like a portal or something.
ไม่ เหมือน วาร์ปหรืออะไรบาง อย่าง
I wonder where it goes.
เฮ้ยสงสัยจังมันไป ที่ไหน
We should avoid the risk of getting even more lost in
เดี๋ยวเดี๋ยว เราควรจะหลีกเลี่ยงความ เสี่ยงทุกอย่างนะ ไม่งั้นมันจะแย่กว่านี้
But couldn't it be worth exploring?
แต่มันก็คุ้มค่าที่
Who knows, we might find some answers.
ผจญภัยไม่ใช่เหรอสำรวจอะเราอาจ จะเจอคำตอบก็ได้
Or it might be a trap.
หรืออาจจะเป็นกับดัก
Or something
หรืออาจจะเป็นอะไรที่
useful.
มีประโยชน์ก็ได้นะ
เออ
เราต้องเลือกเหรอ
เราต้องเข้าไปนั่นแหละขนาดนี้แหละ
เออ โอ้โห มันบวบบวบบวบเลยอะเอาได้กูบวบไปก็ได้
อืม
อ๋อ เมื่อกี้มีคนวิ่งผ่านเลยไม่ได้เห็นอยู่ วิ่งบรึ๊ดทะลุไปเลย
ไม่ไม่ใช่เขาอะ
ฟองไม่ฟองไม่จับตัวเมื่อกี้
ว้าวที่ไหนเนี่ย เย้อุ้ย
เฮ้ย สุดยอดเลย เอ้ย เอา
Great.
แจ๋ว อาวุธกูไปแล้ว อ้าว
And now we're stuck.
โอเค คราวนี้เรา ติด
They weren't kidding when they said extracting all of their ideas.
เขาไม่ได้ พวกมันไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมตอน พวกมันบอกว่าจะขโมยไอเดียเนี่ย
So we're back in one of your stories again?
นี่เรากลับมาเรื่องของเธอเหรอ
Yes and no.
ใช่แล้วก็ ไม่ใช่
This is more like an unfinished idea I once explored.
นี่มันเหมือน เรื่องราวที่ยังไม่เสร็จ ที่ฉันกำลังจะสำรวจมันอยู่นะ
So what kind of idea is this?
แล้วมัน เป็นแบบไหนอะ
Well, this might be better to show and not tell.
เออ ให้ดูน่าจะดีกว่านะ ถ้าว่าตามตรง
I'm already regretting this.
โอเค เตรียมจะเสียใจแล้วเนี่ย
อุ้ยเราได้ลุยทะเลทรายแน่เลย
So,
Prince of Persia เนี่ย
ว้า
Raider isn't just stealing all of our stories, but
งั้น แสดงว่าเรเดอร์ไม่ใช่แค่ขโมยแต่
our unfinished ideas as well.
รวมถึงไอเดียที่ยังไม่เสร็จด้วยเหรอ
Yeah, this is bad.
ใช่งั้นนี่แย่มากเลยนะเนี่ย เออ แย่แหละ หมายถึงกูเนี่ยแย่ต้องมาวิ่ง
แย่แหละ <laughs>
เฮ้ย
อุ้ยต้องล่วงแน่เลยอะ
โอ้อะไรวะเนี่ย นี่มันฉลามเธอ
ว้า
Glad those sharks are dead.
ดีใจที่ ฉลามพวกนั้นตายไปแล้ว
They don't look friendly.
Yeah,
มันดูไม่ใช่เพื่อนเราเลย
those are dead.
ใช่ มันตายไปหมดแล้ว พวกนั้นน่ะนะ โอเค เอ้า ข้างล่างมีคนยังไหลอยู่เลย ข้างล่างมีคนหัวทิ่มหัวตำอยู่ข้างล่างไหลอยู่ เอ๊ะ มาไหนดูสิ เราจะมาเจอกับโลกแห่งอะไรกัน
กำลังไปฮะ
ดีฮะเด
Now,
ว้
let's traverse
แล้วคราวนี้ถึงเวลาแห่งทรายแล้ว
าวโคตรสวย
เอาดีนี่ เอาดีดิ โอ้โห
โอ้โห
โอเค ไอฉลามตอนนี้รอดมีชีวิตอยู่ แถมหิวด้วย หิวดิเฮ้อ
We're safe on the rock.
เอ้ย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 เออ เออตายคู่
แย่
แป๊บนึงเธอ
เฮ้ยเราเราเราต้องขึ้นตรงนี้มา
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้
โอ้ใช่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  เออแป๊บนึง แป๊บนึงนะทรายเหมือนมันดูดพลังเราไปด้วยเว้ย โอเคเธอค่อยๆมา ดับอนาถไปเลย
Oh, it's gonna get you!
กระโดดสองทีกระโดดสองทีแล้วพุ่งเธอกระโดดสองทีแล้วพุ่ง
อุ้ย
เดี๋ยวเขาลองหาทางไปก่อน มีทางไหนที่ไปได้บ้างวะ อืมโอเค อันนี้ไปได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Shit!
แป๊บนึง
It's distracted. Go!
ไปไปไปอันนี้อันนี้เอาอันนี้เอา ไว้
I'm out of beats, Zoe!
อันนี้เอาไว้ล่อเธอชิบหาย แล้ว
Hurry up, hurry up! Oh no!
เดี๋ยวเขาล่อให้เดี๋ยวเขาล่อให้เธอต้องวิ่งไปเธอต้องวิ่งไปเห็นทางขวาป่ะเห็นทางขวาป่ะ
Ah!
เออเดี๋ยวเขาล่อให้พร้อมนะหนึ่งสองสาม ไปไปเลย
No more juice! Better hurry!
ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยทันโอเคแป๊บนึง
Ah, no!
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ชิบหายแล้วเอาไปไปไปแล้วก็ไป เธอกดให้โดนกดให้โดนเออกดไม่โดนกูก็โดนสิครับ เอาเอา ไป กดไว้
I'm all out of thumb!
เออทันเว้ยโอเคพร้อม
โอ้โหเขาอย่างยาวเลยแป๊บนึง
หนึ่ง สอง ไป
Shark, shark!
ไป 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 โอเค โอ้ยาวพอกันเลย พร้อม ไป เออ แป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งเอ้ย อย่าอย่าทันไหมเนี่ยกูตายกู
Can't thump anymore! It's up to you!
ทันทันทัน
เออ เธอรอเขาโดดลงไปก่อน
โอเคโอเคเอาพร้อมแล้วนะครับนะอ่ะ
แล้วค่อยแล้วค่อย กดกดกด เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
แป๊บนึง
Watch out, Mio!
เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออเออได้อีกสักทีไหมอีกสักทีอุ้ยมามาเธอมามาได้เลยมาได้เลยมาได้เลย โอเค อื
โดนหัวแม่งไหมน่ะ
มวนทุบหัวแม่งให้ตายไป เอ้ากูขึ้นไม่ได้อีก ได้ละ
โอ้โหแบบ
นี่ไม่ยากนี่ไม่ยาก
ด่านแบบเสียว
เสียวเสียว
Passing through, fishies. Zoe!
ๆโอเค
เอ้า เรื่องกูโดดโดดโดดกดผิด
Seeing this idea come to life?
อ้าวเขาขึ้นข้างบนเลย โดดมาเลยเธอโดดมาเลยไม่ไม่เธอต้องโดดขวาก่อนทางขวาก่อน
Yeah, if Raiders coming for everything we created, we'd better prepare for
มันก็มันบังคับยัง ไงอ่ะแบบ
กดดับเบิลยู
surprises.
ดี นิดนึง
Indeed!
กดเฉียงเฉียงอ่ะเฉียงเฉียงอ่ะเออสองอันพร้อมกันอ่ะโอเคโอเคนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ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 แหละเอ้ยไม่ใช่ไอ้ขวาขวาขวาหันหน้าหันหน้าก่อนหันหน้าก่อนหันหน้า A กับ D พร้อมกันอ่ะเออแล้วก็ W เออโอ้ใช้ได้ ไป กดรัว อ่าต้องหมุน เฮ้ยแบ่งแบ่งแล้วแบ่งจอแล้ว
เนี่ย
<coughs> แสดงว่าต้องแยกกันละ ถึงเวลาต้องแยกกัน โอ้โหข้ามหัวกูไปเลย <laughs> ข้ามหัวฉันไปดีกว่า โอเค ปึ๊บ เว้ยเนี่ย
เออโอ้โหตัวอย่างน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่ง
โอ้โหฉลาม
ฉลามรอ กินเป็นเป็นล้านเลย
So what's going on in here?
ถ้าลงไปจะเป็น
เมื่อกี้
Why are we in an hourglass?
ไงวะน่ะ
ทำไมแล้วทำไมเราไม่อยู่ใน
Oh, you know, it's like they say, time heals all.
นี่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 มาทาง
นาฬิกาทรายวะ
And what about the sharks then?
แล้ว
I haven't figured that out yet.
แล้วพวกปลาพวกนี้ล่ะ
But they are exciting.
ฉันจะไม่คิดเลยว่ามันจะให้มันเป็นอะไรแต่มันตื่นเต้นดีนะ
โอ้อันนี้
ไอเดียแบบ
อะไรวะเนี่ย
โอเค
เอ้า
เออเออเอออ้าวมีใครเป็นอะไรวะ
<laughs> คือกระโดดลงออกฮะ
โอเคฮะ โอ้มีประตูข้างในด้วยฮะ แต่ต้องรอคู่หูแล้วก่อนกำลังปีนเสามาแต่ไกลเลยฮะ อึ๊บ
อึบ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว้าว
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
โอ้อะไรวะเนี่ย
Got a plan to get us across?
แล้ว มีแผนที่เราต้องไปฝั่งนู้นไหมมีสิไปโดดเอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
นี่มัน
เย็ดเก
นี่มันเดอะดูนปะเนี่ยเดอะดูนเดอะดูนนี่มันบ้าไปแล้ว
เย็ดโคตรเท่อะ
โอ้โหโคตรเท่อะ มัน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 มากเลยนะไม่ไม่รู้ดิแต่ว่า
เย็ดเย็ดเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูกะผิดจังหวะแป๊บนึงอุ้ยยังทันยังทัน
เอากลับ <laughs> เฮ้ยเธอทันว่ะ
ยังทันยังทัน โดดแล้วต้องโอ้โหดีถ้าจับทันเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้วแต่เราก็นึกว่าจะโดดพร้อมปลาไม่ใช่เราโดดคนเดียวตายละ ป้าเอ้ยฉันจะ
แป๊บนึงฮะ
รู้ได้ยังไงวะเนี่ยโอ้ยดิบดิบดิบ ดิบดิบ อุ้ยไปด้วย นี่เจ้าหนอนดูของข้า โอ้โหโคตรเท่ ปาด
จริงวะเนี่ย
เจ้าหนอนดูของข้า เฮ้ยคนละเสาเสาสอง จู้
เอา
สองเสา
วู้
มา เออซ้ายขวาแบ่งกันไปแบ่งกันไปมับปึ๊บอืมทำไอ้ถ้าฉลาม เฮ้ยเธอนี่มันทำได้เป็นอย่างธรรมชาติจริงเลยกูกำลังจะบ้าแล้วเนี่ยได้แป๊บนึงเฮ้ย ถ้าฉลามไม่มาไม่อยากจะคีส
โคตรเฟี้ยว
ฉลามไม่มานี่ลงเต็มทรายนะ
มีอะไรอ่ะลูกอะไร
เฮ้ยเราวะน่ะนั่นกริสป่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปเร็ว
อุ้ม เอือ
โอ้โห โอ้ย
Wait, are we back in your
จะกลับไปที่เดิมเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเรื่องเธอแล้วเหรอ ใช่ มาแล้ว
อ้าว
Exact same spot that we left from.
จุดเดียวกันกับที่เราออกมาเลยเว้ย อ้าว
อ้าว
<coughs> เหมือนให้เราไปเที่ยวที่เยี่ยว <laughs> ไปเที่ยวเยี่ยมเยียนมา
Where did it go?
เอ้า มันไปไหนแล้วล่ะ ไม่ ไม่รู้ สิ
It looks like it got removed from the simulation.
เดี๋ยวมันถูกลบจาก
Removed?
การจำลองนี้นะลบเหรอ
Does that mean we saved my idea from being stolen?
แปลว่าเราช่วยไอเดียของฉันจากการถูกขโมยได้แล้วเหรอ
I guess so.
Yes.
คงเป็นอย่างนั้นละมั้ง
Then let's keep an eye out for more of these side stories.
อุ้ย งั้นเราก็ลองมองมองหาเรื่องเรื่อง อื่นๆก่อนไหม
Yeah, but our focus should be on hunting down these glitches and escaping.
ไม่ไม่แต่เราควรจะไปตามล่ากริชก่อนที่มันจะหนีไปไหม
You're right.
ก็ใช่ก็ใช่
You're right.
Being a violent cyber ninja, I suppose.
กลับไปเป็นนินจาไซเบอร์ที่รุนแรงแล้วดีนะ อ้าวแป๊บนึงเถอะ
Well, I for one will stay vigilant for these side story
โอเคครับ เดี๋ยว เรา
portal thingies.
ตัด part ก่อนโอเคครับแล้ว
Okay, then I'll track the crime boss.
เจอกันครับ